พี่น้อง มาเบิ่งพญานาคแม่น้ำโขง ผมมาพ้องูพี่น้อง นี่เด้อ บ่ฮู้ว่างูหยังพี่น้องนี่ อุ้ย ว่าแม่นงูเห่าบ่นี่ อุ้ย งูหยังพี่น้อง ยังบ่ทันตายเด้อครับนี่ อยู่แม่น้ำโขงนี่พี่น้อง อุ้ย เบิ่ง เบิ่ง สิซูมให้พี่น้องเบิ่ง นี่ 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 แม่นงูเห่าอยู่บ่พี่น้อง คือตัวใหญ่แท้ เฮ้ย มันเป็นหยังพี่น้อง มันติดหยังครับนี่ ห้วย ห้วย อุ้ย พุ่น มันงูหยังครับ มันติดด่างบ่นี่ มันเป็นหยังพี่น้อง ฮะ อุ้ย งูหยังพี่น้อง อุ้ย ซูมคักซูมแน่แท้ ซูมออกก่อน โอ้ย ตาย เบิ่งหัวแล้วบ่แม่นงูเห่าครับ สงสัยอิ่มแฮงพี่น้อง <laughs> สงสัยอิ่มแฮงครับ ย่างมาใส่กุ้งครับพี่น้อง ตกใจเบิด อุ้ย โอ้ย พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง มันน่าสิอิ่มครับผม เพราะว่ามันบ่ไปเลยพี่น้องนี่ แต่คันสิว่าคนมาเฮ็ดหยังมันนี่คือสิบ่แม่น แต่ว่าท้องนี่ ท้องนี่คือยังกินอิ่มๆ นี่แหละครับนี่ แม่นคักๆ อิ่มจนไปบ่ได้แล้วนี่ เบิ่งทรงนี่พี่น้อง โอ้ย ตกใจเบิด เออ มื้อนี้มาใส่กุ้งเด้อ มันหมานเด้อครับ นี่ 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 ไปละพี่น้อง นี่ ผมสิไปใส่กุ้งแล้วพี่น้อง <laughs> พี่ย่างมาใส่กุ้งแล้วนะพี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้มาใส่กุ้งนะครับพี่น้อง ใส่กุ้งแม่น้ำโขง มื้ออื่นก็รอลุ้นซอยกันครับ มื้อนี้น้ำขึ้นแฮงพี่น้อง โอ้ บ่ฮู้ว่ามื้ออื่นตุ่มมันสิยังบ่ก็ <laughs> ไป เหลืออยู่สามสี่หลังครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ตุ่มทางนี้ก่อนครับพี่น้อง ไป เฮาพ้อกันมื้ออื่นเช้ากันแล้วกันพี่น้อง มื้อนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พญานาคแม่น้ำโขง <laughs> งูนะครับ ก็เป็นสัตว์ประเภทเดียวกันกับนาคนั่นแหละครับ แต่ว่างูนั่นสิเป็นลูกน้อง เขาเอิ้นหยังอะ เอิ้นบริวารก็แล้วกันพี่น้อง ผมก็บ่ค่อยรู้ปานใดครับ ไป คลิปนี้ก็บ่มีหยังครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กดซับสไครบ์ให้กันนำ เป็นกำลังใจนะครับ ย่างกันระวัง <laughs> ย้านงูพี่น้อง บ๊ายบายครับ